สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโนชิแนลนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด Evo Prestige Date นะครับผมอ่า ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ ไอ ดี ผมน่ะไม่มีจี้นี้นะครับผมก็เลยไม่เอา ไอ ดี ตัวเองมารีวิวนะอ่าผมยืม ไอ ดี คุณฟ้าเข้ามานะครับปะเราไปดูความสามารถของ Evo Prestige Date กันนะครับผมความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อก่อสร้างสามหลังเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบเก้า เปอร์ย้ายไปจุดยืนนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ ยี่สิบ เปอร์นะถ้าอัพเต็ม สามสิบ นะครับมันจะย้ายไปจุดยืนที่ ห้าสิบ เปอร์นะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส แปดสิบห้า เปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับเมื่อเลือกแล้วนะครับแล้วทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส หกสิบ เปอร์ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับความสามารถที่หนึ่งเนี่ยมีแปลนก่อสร้างมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็มีตีนแมวนะครับผม มาต่อด้วยความสามารถที่สองนะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับผมมีโอกาสนะครับ แปดสิบ เปอร์ป้องกันขโมย marble ใช้ได้สามครั้งนะทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันนะครับก็จะมีโอกาส แปดสิบ เปอร์ใช้เอฟเฟกต์เส้นทางแห่งเปลวไฟนะครับผมเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส แปดสิบ เปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กานะครับความสามารถที่สองเนี่ยมีเหาะไปสร้าง landmark ตอนเริ่ม turn มีป้องกันขโมย marble นะครับ มีเส้นทางเปลวไฟแล้วก็มีสาบเป็นหุ่นไล่กานะครับผม เส้นจะเล่นก็มีนะครับ เฮดลูกโป่งนะทีนี้นะครับมีเตะมีกันวิกหนึ่งครั้งแล้วก็มีเนเทศนะครับใช้ได้สองครั้งนะ จีสองนะครับรองเท้าโลโคจีนี้นะครับมีชาร์จโล่มีตก landmark หรือสร้าง landmark ไปมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับแล้วก็มีขังคุกทั้งหมดภายในแถวนะ จีที่สามนะครับหมวกอัศวินไทเทเนียมจีนี้นะครับเป็นหมวกกันบังคับย้ายใช้ได้สองครั้งแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผม ส่วนจีที่สี่นะครับการ์ดเชิญกับดักนะครับจีนี้มีเชิญแล้วก็มีสร้างกับดักนะครับเมื่อตก landmark หรือสร้าง landmark ของตัวเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่า Evo Prestige Date นะครับเอาไปเล่นแล้วมันจะเก่งหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ Evo Prestige Date ด้วยกันนะครับผม เราไปดูของฝ่ายตรงข้ามนะว้าวใส่ หมวกตุ๊กตาหิมะคริสต์มาส อ่าบ้านโล่ป้องกัน อีกาแห่งรุ่งอรุณ รองเท้ากักขัง dimension โอ้โหยังโหดเลยทุกคน อ่าเริ่ม turn นะครับเหาะไปสร้าง landmark นะไปเลยนะครับฟับ อ่าชาร์จโล่นะ ชาร์จโล่นะครับจากรองเท้าโล่นะอ่าเส้นทางเปลวเพลิงนะครับผมอ่าเบิ้ลไปก่อนไหม ฟับ ก่อนเบิ้ลไปก่อน ฟับเด้งดึง ไปมุมหรือไปที่พิเศษ ฟับเราจะตกเมืองเพื่อชาร์จโล่ ฟับชาร์จโล่นะครับเอากับดักวางวางไว้ไหนดีจ๊ะวางตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่าถอยสามหรือห้า ได้อยู่ได้อยู่ ห่อไหมฝ่ายตรงข้ามไม่ห่อนะครับอ่าถูกยกเลิกไปนะครับถูกยกเลิกไปนะไม่งั้นอ่ะเขาห่อเลยนะครับอ้าวถอยไกลสองเท่านะ อ่าเหมือนจะสาบด้วยนะแต่ว่าเรามีหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับเลยไม่โดนสาบนะโคมยังอยู่ครบนะ ไงเพื่อน สลับหลุมไปทีนึง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย เอ้าไม่ถอยกับหลังนะครับ อ่าเปลวเพลิงนะครับทำลายกับดักเราไปนะเปลวเพลิงเขาทำลายกับดักเราไป ยังไงเอ่ย ต่อยก้าวทีนึง ลงแท่นไปนะ เขายังไม่ชาร์จโล่เลยนะ ยังไงเอ่ย เอ้า <laughs> เหมือนก็ยังเล่นไม่คล่องนะทุกคน อ่ะมาเราละ ถอยผ่านนะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขากันไหมปั๊บไม่กันนะครับไม่กันปั๊บตกนะครับตกเนี่ย ตกเอฟเฟกต์นะครับบังคับจ่ายเงินนะครับโดนสาบหุ่นเลกาด้วยเนาะ นี่สาบหุ่นเลกาแล้วก็ <coughs> ตกบังคับจ่ายเงินถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอ่าเป็นหุ่นไล่กงไล่กานะครับหรือโดนขังคุกอยู่อ่ะไอการขโมยการขโมย marble เขาน่ะจะไม่แสดงผลนะครับผม มา เจอกับ เอลรินนะครับผม เอลรินว่าไง
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เราได้เล่นก่อนนะ แย่แล้วทุกคน <laughs> โนแย่แล้วหอมสร้างมันมาร์ค มับ กับดักไม่มานะครับชาร์จโล่ไปหนึ่งชั้นนะอ่าเปลวเพลิงมานะครับเปลวเพลิงมา ก็มียิงระเบิดไหมเนี่ย ไม่มียิงระเบิดเก็บเบิ้ลไว้ก่อนเอาไว้เล่น turn สองนะ
สิบสอง
ปั๊บอืม แปนติดไหมแปนติดนะชาร์จโล่ลูกเออโล่สองชั้นกับดักมาไหมเนี่ยกับดักไม่มานะครับกับดักไม่มา กับดักไม่มาเพราะว่ากับดักไม่มีอืม <laughs> สาบนะแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเขามีปกป้องอยู่นะครับอ่า สามได้ไหม สามได้นะครับสามได้ปั๊บ ไปแดงของฉัน มีอะไรนะ กับดักไม่ออกนะครับฝันร้ายขึ้นด้วย เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะเอาแล้วเอาแล้ว อย่างไงเอ่ย วางแมงมุมที่ก่อล้างนะ เชิญเชิญใช่ไหม เชิญไปทีนึงเสียโล่ไปหนึ่งชั้นนะเอาแล้วเอาแล้ว ถอยกลับหลังด้วย ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแปนติด ไหนเอ่ยแมงกะพรุนว่างนะ อ้าวไม่เปิดเทศกาลนะ วาบไหมไม่วาบนะชนแมงกะพรุนไปทีนึงเสียโคมป้องกันนะครับเสียโคมป้องกันนะเปิดเทศกาลยังติดหมวกนะ ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร กันเผาเงินไหมเนาะ <laughs> แปดสิบเปอร์กันไหมกันไหมนะกันไหมกันนะครับเหลือสองนะครับกันไปหนึ่งครั้งเหลือสอง ไหนเอ่ย แมงกะพรุนวางเปิดเทศกาลไปนึงหมวกอย่าเพิ่งหลุดนะลูกหมวกหลุดนะครับสามสิบสาม เอ็ม ใช้ไหม ใช้การ์ดใช้การ์ด ไม่ตัดนะ เชิญไปทีนึงเอ้ยยังไงหอไปสร้างแลนด์มาร์คมับทีนึงอืม เปิดเทศกาลโอ้โห ปั๊บกูนะครับกู ปั๊บอืม มาหอไปสร้างแลนด์มาร์ค เออ ปั๊บขังคุกไหมนี่แน่ขังคุกนะครับขังคุก อ่าถอยอะไรดีสี่ได้ไหมเมื่อกี้เก็บเงินไว้อยู่เนาะ ถอยสี่ไปนะ ยังไงฟับบังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงิน ฟับเดินหน้าถอยหลังนะ ตีนแมวเหมือนจะไม่ออกนะถ้าตีนแมวออกจะเจาะโล่เขานะ ปั๊บอืมบังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงิน การ์ดบินเป็นแดนของฉัน
ที่ที่จะย้าย
ปั๊บบังคับจ่ายเงิน ยอมไหมเพื่อน ยอมไหมจ๊ะ คิดหนักนะคิดหนัก จังไม่ยอมนะเชิญไหมถ้าเชิญเขาจะตายไหมไม่ไม่เชิญดีกว่าเออเดี๋ยวเราจะไปเหยียบ <laughs> เราจะไปเหยียบแท่นฟับ อ่า เป็นแดนของฉันเออ ตรงแท่นไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์อ่าเปลวเพลิงนะ ก็เลยไม่บังคับจ่ายเงินกันนะอ่ะเรียบร้อยนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่า
อ่าอีโวเพรสทิสเดทด้วยกันนะครับอ้าว ทำไมเซ็ตคุ้นตาจังเลย <laughs> ทำไมเซ็ตคุ้นตาจังเลยหมวกตุ๊กตาหิมะโอ้โหฉันที่ถอยก่อนนั่นเหรอเนี่ย อืมอ๋อสร้างแลนด์มาร์กไหม อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
กับดักมาเปล่ากับดักมานะครับกับดักมาชาร์จโล่นะ อ่าบรรลุ ปั๊บเบิ้ลไปลงกับดักนะชาร์จโล่ไหมยังไม่ชาร์จโล่ ชาร์จแค่ชั้นเดียวอยู่นะ เราอยากได้สองชั้นอ่ะ ปั๊บชาร์จเถอะโอ้โหไม่ชาร์จเฮ้ย อืม ยังไงแปนแปนไม่ติดนะห่อไหมเขาไม่ห่อนะครับเขาไม่ห่อนะ ถอยสิบสองมา สองกับหลังนะครับสิบสองกับหลัง ปั๊บอืมแปนติดไหมแปนติดนะ ไปมุมไปนี่พิเศษเอาแล้วเอาแล้ว ดำวางนะครับหลุมดำวางก่อนล้าง ไปปะเนี่ย ไปนะครับไปนะ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมาปะเนี่ย อ้าวเปลวเพลิงไม่มานะเลยอ่า <coughs> ตีรถกลับอย่างไวเลยนะครับเมื่อกี้ คือเปลวเพลิงเขาไม่ติดนะ เนเทศทีนึง recharge อ่า buff recharge นะทุกคน buff recharge แล้วก็ล็อกมือคูณปะของผมเนี่ยยังไม่ได้อัพ buff นะ ของผมยังไม่มี buff นะระวังเนเทศนะเว้ยอย่าเพิ่งไป ไม่สนไม่สนใครทั้งนั้น <laughs> มาเราจะเหาะไปขังคุกนะขังคุกไหมขังคุกทีนึง เชิญไหมเขามีคมป้องกันอยู่นะเชิญไปทีนะครับเจาะโล่เออไปดีไหม ไปก็ได้ เป็นแดงฉัน ปั๊บอืมชาร์จโล่นะครับเปลวเพลิงมาอืม ปั๊บ ยังไงตีนแมวเอ้าตีนแมวไม่ออกนะ บังคับจ่ายเงินนะครับตกเอฟเฟกต์เปลวเพลิงของเรา ยอมล้มละลายเลย มา เจอกับ พระอภัยนะครับผม พระอภัยมาในหมวกอัคชิวมาในเกาะไฟฟ้ารัชชัยถูกเนเทศ ไม้กุหลาบต้องสาบแล้วก็ โรกปี้ซุปเปอร์เดมชั่นนะโอ้โหยังตึงเลยทุกคน ปั๊บอืมกับดักวางกับกับดักวางไปมุมไปในพื้นที่พิเศษเนเทศทีหนึ่ง ปั๊บชาร์จโล่นะ กับดักวาง อ่าอ่าอ่า เราจะสาด <laughs> สาดเปลวเพลิงไปข้างหน้าฟ้าบอืม สร้างดีไหมไม่สร้างนะอ่า เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ อยากจะทำลายเนเทเขาก่อน ปั๊บ ไม่มีอะไรนะโอ้ สามได้ไหม สามได้สามได้ฟ้าบ อ่าไม่มีอะไรไม่สร้าง อ่ะ เลือกโน้ตหนึ่งนะครับโน้ตหนึ่ง เบิ้ลสอง ยังไง ปั๊บสร้างแลนด์มาร์ค อ่า ถอยสิบสอง
สิบสอง
อืม แหวนติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีแล้วไหมเอาเงาไม่มานะครับเงาไม่มา ถ้าถ้าเงาไม่มาเนี่ยมีโอกาสโดนเราได้นะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย กลับเมืองปั๊บ อัญเชิญเงาไหม อัญเชิญเงานะครับอืมเดี๋ยวเราจะเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะ อ่าถ้าเหาะไปสร้างแลนด์มาร์ก ปั๊บขังคุก มับไม่ขังนะเอากับดักวางนะครับเอากับดักวางเชิญที่นึงเออ เดี๋ยวเราจะ ยอมโดนเนเทศนะฟับอืม อ่าทำไงเราจะขังเขาได้ <laughs> ถ้าอยากจะโจมตีเขาเราต้องขังเขานะ
พิเศษ
ไปแดงฉันขังคุก ปั๊บ โอ้โหไม่ขังคุกนะ เรา อ่ากับดักไปวางก่อนล้างนะเชิญเอออ้าวมาหาเราแล้วมับทีนึงหมวกหลุดแล้วเพื่อน หมวกหลุดนะโอ้โคตรสวยนะ
ยอด
อืม ปั๊บ เคลื่อนย้ายไปแถวขังคุกมับโอ้ไม่ขังคุกเลยทุกคน อ่าเขาหลุดมาจากตรง ตรงบันไดปรโลกแล้ว ก็จะ ก็จะอ้าว <laughs> บังคับจ่ายเงิน โอ้ทอยไม่เบิ้ลนะไต้ฝุ่น โอ้เสียดายทอยไม่เบิ้ล อืมถอยกลับหลังมะเนี่ย โอ้ของเขาไม่ออกนะทุกคนสวยมากเลยเกาะลอยฟ้าเขาไม่เดินหน้าถอยหลังอ่ะ เพราะเกาะลอยฟ้าเขาไม่เดินหน้าถอยหลังก็โจมตีเราไม่ได้เลย <laughs> สวยนะถ้าพระของออกดีอ่ะเราน่าจะสู้เขาไม่ได้นะบังคับจ่ายเงิน อืม ยังไง
ฉันแล้ว
มีอะไรนะครับแค่แค่ทอยลงลงเนี่ยลงเปลวเพลิงอ่ะเรียบร้อยแล้ว ล้มมันลาย ชนะได้เพราะว่าของเขาไม่ออกนะทุกคน
นักลงทุน
มา เจอกับ เดทนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตำนานเดทเวอร์ชั่นเก่านะโอ้โห มาในหมวกระเบิดไทเทเนียม หมัดแมวเหมียวเควิน รถบัสโลกพระจันทร์ อุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกโอ้โหยังโหดเลยทุกคน <laughs> เรา หาที่หลบกันฟับ กับดักมานะอ่าเขามีเนเทศใช่ไหม เขามีเนรเทศใช่หรือเปล่าใช่ปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะ ทำไงเราจะชาร์จโลกสองชั้นได้ปั๊บ ไปแดงฉันหลุนชาร์จโล่ชาร์จโล่โอเคไปมุมไปนิเศษไหม อ่าไม่ไปนะครับไม่ไป เออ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 เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ ปั๊บอืม ไปแดงฉัน ปั๊บไปมุมไปนิเศษไม่ไปนะครับอยากจะทำลาย อ่า เนเทศเขาสักครั้งเอ้า <coughs> อีหยังวะ ไปแดงของฉันไม่เนเทศนะ ไม่เนรเทศ อืม เอาไงดีสร้างดีไหม สร้างแค่สองหลังพอนะเราชาร์จโล่สองชั้นไปแล้วเอ้ย หอบสร้างแลนด์มาร์คแต่ว่าถูกยกเลิกด้วย rune ยกเลิกนะเอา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 ถอยลงแลนด์มาร์คก็ไปนะยกเว้นไปทีนึงนะครับ จะรอดไหมเนาะน้องโน เบิ้ลตีไปทีนึง ยังไงฟับโขมกันสองชั้นหาย อ่าบังคับจ่ายเงินนะครับแต่ว่าอ่าเราเสียนะครับเราเสียกันกันบังคับจ่ายเงินไปครั้งหนึ่งนะอ่า สองครั้งทุกคนเราเสียไปสองครั้งแล้วถ้าเราเหาะไปสร้างแลนด์มาร์ค ลุ้นขังคุกไหม เหาะสร้างแลนด์มาร์คลุ้นขังคุกเนี่ย ปั๊บแล้วก็ลุ้นเชิญด้วยเออ เชิญเออถ้าเราเหาะไปสร้างเอถ้าเรา ไปพื้นที่พิเศษเราจะโดนเนเทศใช่ไหมฟับ มาขังคุกไม่ขังนะอ้าวไม่เดินหน้าถอยหลังทุกคน จะได้นะไม่เดินหน้าถอยหลัง ยังไงเอ้ยปันปันติดนะครับปันติดนะชาร์จโล่ทีนึง ปั๊บไม่เดินหน้าถอยหลังอีกโอ้โหทุกคน <coughs> อหย่างวะ อืม เออ ถอยเจ็ดกำลังได้ไหม ออกเก้านะยังไงซับเอิดสาบอีกนึงเออ บังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงิน เราเหลือไอเนี่ย ป้องกันขโมยมาโล่หนึ่งครั้งปะเอ้ยปันไม่ติดนะ โอ้ของไม่ออกเลยนะตาเนี้ย ถอยสิไปนะครับถอยไปเบิ้ลนะ ตามเข้าไปลูก ยังไงหอมสร้างกันมาร์ก ยังไงมับอือเกิดอะไรขึ้นหนีละพวกหนีละเชิญมาทีนึงโอ้โห มับ อ่าถึงก็หนีเลยทุกคนโหดจัดอ่ะเอออ่ะยกเว้นนะ ยกเว้นแล้วไปตรงพื้นที่ว่างนะ มาเปลวเพลิงมาอืม เตะปิวไปเลยดีนะบังคับจ่ายเงินนะครับโอ้โหดจัดทุกคน เฮ้ย <laughs> ไม่หาไม่ได้แล้วเนี่ยเออเล่นสนุกอยู่นะคือโจมตีมันเยอะไง ใช่ไหมเซตที่ผมเล่นน่ะโจมตีเยอะเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีโจมตีอะไรบ้างอ่ามีเตะใช่ไหมมีเตะมีขังคุกมีบัตรเชิญโอ้มีสาบหุ่นเลกาอยู่ในตัวเยอะนะ ใช่ไหมโจมตีได้อ่าได้อย่างเยอะเลยนะทุกคนนะอ่ะใครสนใจการ์ดนี้ก็ไปทำมาเล่นกันได้นะ Evo Prestige Date นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย